ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันทลายแก๊งขายยา รวบชาวแคนาดา เอเย่นต์ไนจีเรีย พร้อมภรรยาไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันบูรณาการหลายหน่วยงาน จับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ ได้ผู้ต้องหา สาม ราย เป็นชาวแคนาดา หนึ่ง ราย และชาวไนจีเรีย พร้อมด้วยภรรยาคนไทยอีก สอง ราย พร้อมของกลางยาเสพติดประเภทโคเคน คดีนี้เริ่มจากการจับกุมชายชาวแคนาดาทราบชื่อภายหลังคือนายคานาน อับดุลซาลาม อายุ สี่สิบ ปี สัญชาติแคนาดา ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยท่าทีพิรุธในพื้นที่บ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นตัวพบสแตนเลสซุกซ่อนอยู่ในแขนเสื้อ น้ำหนัก สอง กรัม ภายในบรรจุโคเคนจำนวน สอง ถุง และพบแชทนัดส่งยาเสพติดที่ติดต่อผ่านแอปในโทรศัพท์ที่นัดหมายส่งยาเสพติด ณ จุดที่จับกุม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นห้องพัก และพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดประเภทไอซ์และเครื่องชั่งดิจิทัล ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ซื้อยามาเพื่อจำหน่ายต่อ และยอมให้ความร่วมมือขยายผล ต่อมาเจ้าหน้าที่ล่อซื้อโคเคน โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้วางกำลังซุ่ม พบรถโตโยต้ายาริสสีขาว ขับเข้ามาตามนัดหมาย จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้น พบผู้ต้องหาอีกสองราย คือนายจรชุกวุกดี อูคาดิเค อายุ สี่สิบสาม ปี สัญชาติไนจีเรีย และนางมินตรา สงวนนามสกุล สัญชาติไทย ซึ่งเป็นภรรยา ตรวจค้นภายในรถพบโคเคนพันเทปสีดำซุกซ่อนอยู่ใต้พรมฝั่งคนขับ พร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายยาเสพติด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานายคานานในความผิดฐานจำหน่ายและเสพโคเคน รวมทั้งขับขี่ยานพาหนะขณะมีสารเสพติดในร่างกาย ส่วนนายจรและนางมินตราถูกแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายโคเคนเพื่อการค้า และข้อหายาเสพติด สำหรับนายจรเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด จำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ อิฐบล็อก แผ่นพื้น โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด คลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ทุกปัญหาเรื่องฟันภายในช่องปาก ไปคลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
Yo!